連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて感触的な絵になったのです。銀河を旅する虫の子らはインソムニアなんかゲーム隊答えきれないくらいの歴史に浮かんでる。だけど流れの風に消えてそれは君の方でしょう。遠く深い水にたゆたう君に。
สวยงาม วัดนิเวศธรรมประวัตินะคะ เหมือนได้ไปยุโรปเนาะ ดูสิ วันนี้วันจันทร์นะ คนน้อยมากค่ะ คนน้อยมากๆ มาเที่ยวแบบวันธรรมดาอย่างนี้นะคะ จะดีมาก ถ้าใครมาได้นะ วัดก็เงียบสงบมาก วัดนิเวศธรรมประวัติ สมัยรัชกาลที่5นะคะ รุ่งเรืองมากๆเนาะ สวยสวยสวยไปหมด ห้องน้ำ โอ้พี่ก็คิดถามว่าใช่สวรรค์ไหม
น่าจะเป็น ทาง
มันไม่เหมือนกับวัดที่คิดเคยเห็นมาเนาะ
ไป จังหวัด
วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ แดดแทบไม่มีเลยนะ ตอนนี้คือเที่ยงแล้วอะ
อืม
ไป
เดินไปได้ละมั้ง
ที่ถ่ายรูปก็เยอะด้วยนะคะเนี่ย สร้างสวยมาก
อืมก็ มาลูกเราไป
สวยมากๆเลย
ดูโบสถ์ไหม
ไปดูโบสถ์กันลูก สวยมาก เราตรงไปใช่ไหม จำได้ว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแบบมีคนถ่ายรูปแต่งงาน ถ่ายรูปรับปริญญา เยอะมากที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดค่าใช้จ่ายยังไงเนอะ สวย อนุสาวรีย์คุณปลัดเสงี่ยม เป็นพระพี่เลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรด อ๋อ พี่เลี้ยงของรัชกาลที่5นั่นเอง
อืม
ต้นสตาร์แอปเปิล ต้นนี้นะ ใหญ่จัง ดูดิ
ไม่ทำ โม ที่เรามาจากทาง
ใหญ่จัง
ไหนแม่เมื่อกี้
อะไรนะครับ
แม่เมื่อกี้มาจากทางไหนคะแม่เมื่อกี้
นั่นน่ะสิ เรามาจากทางไหนนะ งงไปหมดใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ทำไมถึง
มีของด้วยของใหญ่
อ๋อ นี่เขากำลังซ่อมแซมเนาะ
นมไปหมดแม่
นี่ซ่อมแซม ของเก่าทั้งนั้น
ไม่ใช่ทำไมถึง นมไปหมดแม่
นี่ โบสถ์นะคะ วันนี้ปิดไม่ให้เข้านะ พระอุโบสถ
นมไปเขาบีบไม่ให้เข้า
สวยมาก
เข้าไปดูด้านหน้า
เนี่ย
นู้นด้านหลัง
อันนี้ไม่ใช่ด้านหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ด้านหลังด้านหน้าต้องไป
อ๋อ แต่สวยมาก
ต้นไม้เยอะ
ไป นี่อ๋อ นี่ไงทางเข้าพระอุโบสถอยู่ด้านหน้า ห้องน้ำก็มีหลายจุด เดี๋ยวเราค่อยไปเข้าห้องน้ำอันนี้
ๆคิดปวดฉี่ป่ะ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีวิไล
ว่าปวดฉี่เปล่า
ยลักษณ์
แม่ถ้าเขาเรียนมาเจ็ดทางหน่อยจำนวน
อันนี้ใครอ่ะ เราไปห้องน้ำกันไหม
ที่จะอยากไปห้องน้ำ
อันนี้พระโกศของใคร
ห้องน้ำไปทางนี้
ของพระบรมวงศ์เธอ อ๋อ
ที่จะอยากไปห้องน้ำเร็วเร็ว
น่าจะเป็นพระชายาของ รัชกาลที่5ไหม
เร็วเร็วเขาแบบนี้ไม่ใช่สวรรค์ไหมพ่อแบบนี้
อันนี้ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ คิดก็บอกว่าเหมือนสวรรค์
ก็เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ได้นะ
<laughs> ไปเข้าไปไหว้พระกัน ไปเลย
ไปเราต้องถอดรองเท้านะ
ไม่อยากเข้าไป
ทำไมอ่ะลูก
เพราะว่ามันมืดมาก
มันไม่มืดหรอกถ้าถอดรองเท้า
เพราะว่ามันไม่มีคนอยู่ใน
ก็พ่อเข้าไปแล้วไงไปถอดรองเท้าลูก
ตรงนี้เขาจะไปไหว้เลย
ถอดรองเท้าเลย
ข้างในสวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก โอ้ดูหลังคาสิ
พักอยู่ ข้าว
อันนี้ พระพลาที่ประทับนะคะ รัชกาลที่5
ว่าทำคนเสียที่อยู่ก็ห้ามพูด ลูกเลี้ยวเป็นนายแม่
สวยมาก
ลูกเลี้ยวเป็นนายแม่
เขาก็จะมาว่านะ เห็นไหมว่าห้ามขึ้นครับ
ทำไมเขาจะตามมาว่านาย
อ่ะ ไม่มีคนเลยนะ เลยขอถอดแมสแป๊บนึงเนาะ ไปถ่ายข้างหน้ากันลูก โห ประตูนี้ก็สวยเนี่ย ถ่ายออกไปข้างนอกเนี่ย สวยสวย
มีดอกไม้ด้วย
ร่มรื่นมาก ต้นโพต้นใหญ่มากทุกคน อันนี้ ข้างในเป็น โรงเรียนพระนะคะ เมื่อกี้นี้เห็นประกาศอยู่ว่า รับสมัครนะ จนถึงม.6 เลยนะ ตั้งแต่ประถมเลยค่ะ อากาศดีนะ เงียบมากๆด้วย นี่แนะนำนะคะ มาวันธรรมดาเนอะ โล่งมากเงียบมากค่ะ แล้วก็พอดีบ้านอยู่ปทุมเนอะ ขับรถมาถึงบางปะอินก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็โล่งๆสบายๆนะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์เนอะ ในวันที่วันนี้โควิด 5,000 นะคะ เสียชีวิต 22 เนาะ ก็ดูแลตัวเองกันต่อไปอะนะคะ ก็อย่าประมาทถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พามาสูดอากาศ บริสุทธิ์นะคะ ริมแม่น้ำอย่างเงี้ยนะ โปร่งๆ คนน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปเที่ยวในที่ที่แบบคนเยอะๆ แออัดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปเนาะ เราก็เลือกนิดนึง ก็จะได้อีกหนึ่งบรรยากาศ ข้ามแล้ว
ดูแม่น้ำก่อน ก้มไปดูไหมยืนไหม
เดี๋ยวมันตกพ่อให้พ่อต้องไปยืน
ไม่ตก
อาคีบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
ข้ามแล้ว